สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มาพบกันอีกแล้วนะคะ ดิฉันดรพลอยค่ะ วันนี้ก็เข้ามายืนในโครงการบ้านไร่พลอยตะวันรีสอร์ทของเรานะคะ ตอนนี้ โครงการของเราได้พัฒนาพัฒนามาเยอะมากแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยากจะแนะนำในจุดๆที่สวยๆของโครงการให้ทราบ อย่างเช่นวิวเฟสที่มีสวนป่าแล้วก็วิวน้ำแล้วก็โครงการบ้านสุขใจที่จะขึ้นนะคะ แล้วก็โครงการที่ดินอุ่นใจไวยเพชรนะคะ ก็เหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่อยากจะมาพักผ่อนในบ้านไร่พลอยตะวันของเรานะคะ เรารับสร้างบ้านให้ในราคาที่พิเศษแล้วก็รวมที่ดินด้วย และสามารถที่จะยื่นผ่อนกับธนาคารได้นะคะ ที่ดินของเราสวยอยู่แล้วมีหลายจุดหลายมุม แต่ว่าเราอยากจะเป็นที่ปรึกษาให้ท่านก่อนที่จะตัดสินใจมามีบ้านอยู่ เพราะว่าการที่มีบ้านหลังหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่กับบ้านหลังนี้ไปตลอดชีวิต ถ้างั้นเราก็เหมือนกับการเลือกคู่ครอง เราก็ต้องเลือกแบบที่ถูกใจนะ แล้วก็ มาปรึกษากับเราได้นะคะ ในเรื่องของการวางแผนการมีบ้านพักผ่อนสักหลัง หรือว่าบ้านหลังที่สองของชีวิตนะคะ ค่ะ ก็เชิญติดต่อมาที่ฝ่ายขายของเราหรือดิฉัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า นะคะ บ้านไร่พลอยตะวันรีสอร์ทนะคะ ค่ะ แล้วพบกันที่บ้านไร่พลอยตะวันนะคะ สวัสดีค่ะ